TrueID ยิ่งดูยิ่งรวย มาร่วมสืบคดีแถมได้ point ไปกับหมวดโอภาสยอดมือปราบคดีพิศวงปีสอง
หมวดโอภาส
นี่โถ่เฮ้ยคุณ มันเรียกชื่อจริงผมได้ไงล่ะครับ ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับอันตรายมากครับเราจะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราไม่ได้ครับผมถึงตั้งชื่อรหัสให้ทุกคนไงแล้วก็ผมเป็นเสือปลาไง เข้าใจยังจ่าปิ๋ว เออเสือดาว
รับฟรี True Point สูงสุด True Point ห้าคะแนนต่อตอน นำ True Point สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน มาสืบคดีกันต่อกับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ทัศนศึกษามรณะ และยอดนักสืบจิ๋วโคนันผ่าปริศนาปมมรณะ สนุกครบทุกอารมณ์บันเทิง ดูฟรีทุกเครือข่าย ที่เดียวที่ TrueID